ทราบว่าเป็นไงบ้างแบบอาการของต้นไม้ที่หลังจากตัดแล้ว
อืมมันก็แลสดชื่นขึ้นแล้วเนี่ยไม่ไม่โทรมไม่อะไรเลย
อ๋อ
เออ
ไม่โซมไม่อะไรเลยแล้วปีนี้ได้ไปเท่าไหร่คะ
ปีนี้ได้สิบเอ็ดตันสี่ไร่สิบเอ็ดตัน
โอ้
แน่ๆสิบเอ็ด
โอ้โอเคแล้วก็เป็นแล้วก็รู้สึกว่าเราแทบจะไม่ต้องทำใบกันสักเท่าไหร่เลยเนาะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใบดีมาก
โอเค ป้าลองเข้าไปดู
ใบดีมากเลย
ลองเข้าไปดูดูสภาพต้นที่เพิ่งฟื้นมาปีที่แล้วแล้วก็ให้ลูกจนเก็บเกี่ยว
นี่ครับ <laughs>
นี่อันนี้ชุดหลัง
ปีแล้วเราเข้ามาปุ๊บนี่โอ้
ยังไม่โดนเลย
นี่ชุดหลังเออ
โห เป็นโรคนะครับ ดูร่องรอยก็รู้ฮะอืมอันนี้แห้งหมดแล้ว อืม
ดูสวนสวยเลยไหม
ยังว่าเนาะใบผิดเดอะเอเขาบอกโอ้ยใครมานะมีทุกคนเลยว่าโอ้ยขนาดเด็กใต้มาเมื่อวาน
อ่า
เจ๊ปีนี้ทำไมใบทุเรียนเจ๊สวยจังเลยวะ
อืม
เออมีแต่คนชมอะ
และ และใช้ของอะไรคะยาอะไรคะเนี่ย
ของยาเออบริษัทเดอะซันค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
อืม
เยี่ยมเยี่ยมปีนี้ดีมาก
เยี่ยมเยี่ยมดูได้เลย
ทุก ทุกปีนี่ทำได้เท่าไหร่นะครับ ในพื้นที่ตรงเนี้ย
อืมปีที่แล้วได้แค่ห้าแสนเองปีที่แล้วอ่ะได้
สี่ไร่เนี่ย ห้าแสนห้าแสนก็อยู่เราๆประมาณ
สี่ตันห้าตันได้อ่าสี่ตันห้าตันเพราะราคามันช่วยไงปีที่แล้วอ่ะปีนี้
สี่ตันห้าตันเนาะห้าตัน เออแต่ อ่า แต่ปีนี้
ปีนี้เยอะแต่ราคาได้น้อยปีแล้วได้ราคาร้อยกว่า
อ่า ไม่ได้น้อย ก็ถือว่ามันสูเฉลี่ยเนาะแต่ก็
ใช่ถั่วเฉลี่ย
มาทิศทางที่ดีเพราะอย่างน้อยได้ผลผลิตที่เพิ่มเพิ่มขึ้น
ใช่ เพราะว่า เออเพิ่มขึ้นได้ได้
เออและต้นไม่โทรมเนาะอืมก็ถือว่าโอเคเนาะ
ใช่ ดีมากเลยอ่ะ ใช่
ครับ อืม
ผ่านละ
อ่า
สอบผ่าน
อ่า
<laughs> สอบผ่านสอบผ่าน
สอบผ่านโอเคขอบคุณมาก
อืม
อ่า
ค่ะนะ
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ครับ
อ่า
สอบผ่านละอ่า